Yo what's up ดีวิรุ่นอเมริกาดีวิรุ่นดูไบดีวิรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันแล้วเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวนี้นะครับอิชิจิวินสโมกกันนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นตัวที่ผมซื้อมานะครับที่จริงมันซื้อได้ตรงนี้ตรงร้านค้านะครับ แล้วก็ ไปดูที่ตรงนี้นะครับนี่ด้านล่างซ้ายมือนะแล้วก็เลื่อนดูได้เลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ราคาประมาณ100ผลเพชรนะท่านผู้ชมนะก็ใช้ประมาณ30อันนะครับก็คือ 3,000 ผลเพชรหรือว่า ผลทองประมาณ 4,500 นะท่านผู้ชมนะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แรมจัดเลยนะท่านผู้ชมนะมาเดี๋ยวเราจะมาหรือว่าซื้อในนี้ก็ได้นะครับมันจะมีบอกอยู่ในรูปของขวัญตรงนี้ในตระกูลมีสโมกนะซันจิมีสโมกกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เจอตัวที่เราสะสมไปได้แล้วนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม นี่จะมีตรงนี้นะครับนี่มีบอกอยู่ นี่ก็ จะมีสีน้ำเงินตัวพ่อมันแล้วก็ตัวสีเขียวแล้วก็ตัวสีแดงแล้วก็ตัวสีนี้นะอันนี้ผมมีไปหมดแล้วคนดูนะนี่ตัวสีแดงนะผมจะลองเอาตัวสีแดงมาเล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอิชิจินะท่านผู้ชมนะขอเปลี่ยนตัวละครก่อนปึ๊บ นี่อิชิจิโนตรึงเชซูโคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะพี่ บ้ากะ อันนี้น่าจะเป็น skin นะ skin ผมได้ไปยังวะ skin ผมได้ไปแล้วคนดู อะไรอิชิจิเราเมื่อกี้นี่ เอากดผิดเลยทีนี้เอา กดเข้ามาใหม่ก่อน อิชิจิอิชิจิอยู่ไหนเอ่ย นี่เรจูใช่ไหมมัน หัวแดงๆหน่อยนี่ไงนี่ไงโอเค บากาป้าคนดูดิ รอเทเลยท้อเลยครับฮัฟฟี่เอาว่าโคทรีคนอันตรายครับคนดูโอ้หล่อจัดเลยนะผมพูดเลยนะฮะ เอาล่ะคนดูไปลุย Let's go เดี๋ยวเราเอาอิชิจิลงมาก่อนนะครับอันนี้ดริกเอ็กดริกนี่ผมพักเล่นไปก่อนนะ <laughs> ไหนว่าตัว อิชิจินี่ตัวสีม่วงนะท่านผู้ชมนะไม่รู้ skill เขาเป็นยังไงนะครับลองดูก่อนนะครับตัวนี้ปึ๊บลองซ้อมดูก่อนก็ได้นะผมว่าผมลองซ้อมดูก่อนดีกว่า นี่ซ้อมโอเค มาดู skill เขาก่อนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใน30หยวนนะท่านผู้ชมนะ30หยวน ปรับตัวก่อนเปลี่ยนตัวไหนอิชิจิเรา อยู่ <coughs> ล่างๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะไอโซดาเราก็มีแล้วนี่หว่า อิชิจิอิชิจิ นี่อยู่นี่ เย้ very good มาเว้ย มาคนดูนี่ให้ดูกันก่อนนะครับว่าตัวเขาเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะ โอเค เอาจัดเอาจัด นี่อ๋อเวลาเราเดิน อ๋อมันจะมีแบบสายฟ้าขึ้นมานะเวลาเราเดินนะท่านผู้ชมนะกด skill แรกนี่พุ่งเข้าไปนะครับคนดูโอเครู้เรื่อง แล้วก็ skill 2นะครับคนดู ช็อตโอเคแต่ต้องเดินเก็บ stat แน่เลยเห็นไหมยิ่งเดินมันจะมีไอพ่นนี้เก็บ stat ได้นะครับ skill เสริมพิเศษนี่ช็อต1อันโอเคลองเปลี่ยนดูดิเปลี่ยน skill มันน่าจะมี skill เสริมพิเศษอีกนะคนดูนะผมคิดว่านี่ตรงนี้ skill ผ้าคลุมนี่ดูดิผ้าคลุมเป็นไงวะ อ๋อเป็นโล่นะท่านผู้ชมนะโอเคโล่ติดตัวแดงด้วยนะ รู้เรื่องรู้เรื่องคนดู มา ต่อยปกตินี่เป็นต่อยปกตินะสวย โอ้โหต่อยหมัดโคตรรัวคนดูโอ้ เอาดิ เจโด เอาจ้าดเอาจ้าดคนดู นี่ให้ฝั่งนู้นมันสู้บ้าง เย่ เดี๋ยว กูไม่ได้ลงเลย สวย โอ้โคตรโหดคนดู ดู skill 3นี้ นี่แน่โอ้โหระเบิด ulti ดิ เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโดนโกมูโนก็แป๊บนึงอิชิจิเรา มาเว้ยมาเว้ยเดี๋ยวคนดูผมปิดต่อสู้ก่อน มาทีนี้ ลองดู ulti เราดิคนดู นี่สายฟ้าขึ้นได้ว่าโอ้โหติด boost ติด boost เอาจัดคนดูเฮ้ยโคตรโหดอ่ะ เจโด นี่ สายฟ้าติดมือเลยนะท่านผู้ชมนะ โคตรเท่ เอาว่ะคนดูมา ulti ก่อนดิ เดี๋ยว นี่ พลัง warp อะไรวะน่ะเหมือนล็อกแมนเลยว่ะเสียงอย่างนี้เมื่อกี้นี้ โอเครู้เรื่องลองลงไป PVP ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ เอาดิเอาดิน่าเก็บนะน่าเก็บตัวนี้ ลองลงมา PVP ดู สวยหล่อเท่จัดเลยอ่ะน่าจะโหดอยู่นะครับไต่แรงเลยไหมคนดูลงไปไต่แรงเลยดีกว่า เอาอิชิจิมาไต่แรงสักหน่อยไม่รู้ว่าตัวมันจะโหดขนาดไหนนะผมต้องลองดูก่อน แต่ไต่แรงนี่ มีแต่คนโหดๆนะฮะ อีกเดรกผมยังเกือบไม่ไหวเลยอะสปาร์คเรสนี่ โอเค skill นี้ก่อนเลย มาลงครับลุย โอ้โหเอาตัวที่เพิ่งสุ่มมาไปลงลุยนะฮะท่านผู้ชมนะตัวโหดก็อันตราย บ้ากะ ไป เชโดโอ้ยซีซ่า โอ้ฝั่งมันมีแต่แรงมันโหดว่ะอันนี้น่าจะโหดแน่นอนเลยนะคนดูนะผมคิดว่านะ อีนะผมใส่กันแรงมาแล้วกันแรงตก นี่สวยเรียบร้อยครับ สวย
の力逃れた者はいない。
สวยครับนี่โอ้ย บ้าเอ้ย เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ติดบูทอยู่สวย โอ้โหอะไรวะน่ะ skill เมื่อกี้นี้ มันคืออะไรนี่ สวย โอ้โหโอ้โหกูแตก <laughs> เอาลงมันทำไมวะตัวนี้ สวยครับ เรียบร้อยเลย <laughs> อิชิจิพี่ เฮ้ยตายไวจังวะ วิสโมกกูกากมากเลย นี่โดน สวยครับ สวย เอาดิเอาดิ โอ้ยโอริสมัย ไอ้นี่มันเล่นเป็นนะคนดูนะ เล่นเป็นเล่นเป็น โหดนะเนี่ยคนดู โอ้ย โอ้ยติดระเบิดอีกแหละ โอ้ลงแรงเล่นยากจัดเจอโอริสมัย อ๋อเจอตีอีก เฮ้ย อิชิจิพี่เฮ้อ โอ้โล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 ดู skill ว่าไปเรียบร้อยคนดูบอกเลย เหลือแต่คลีเลยฮะ บ้าเฮ้ย แกนะแก สวย สวยตรงไหนเนี่ยกูโดนตัวเดียวเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้โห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  ลูกพี่พี่เกินไปเป้า ลูกพี่เกินไปเป้า ลูกพี่เกินไปเป้าลูกพี่เกินไปเป้า เรียบร้อยฮะ มาดิมาดิ กะจะมาเล่นอิชิจิซะหน่อย โอ้โห skill วืด โอ้โห หัวหน้าเกินไปหรือเปล่า ไปฮะ อาจจะเอา EG มาลงมาไต่แรงกันเนี่ยคนดูแบบไม่ได้เลยอ่ะมันโหดเกินไปนะฮะไอ้พวกนี้ โอเคไม่เป็นไร โอ้โหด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 ไปลุยกันต่อแต่อิชิจิใช้ได้อยู่คนดูถ้าเล่นเป็นนะถ้าเจอแบบคนไม่ค่อยนั่นนะ skill มันไม่ค่อยโหดอ่ะสำหรับผมนะผมคิดว่า skill เข้า movement การเข้าอ่ะ ติดตัวแดงก็ยากด้วยนะครับไม่ค่อยมี skill ติดตัวแดงหลบ skill ได้ อีจิวินสโมกพี่ชายของซันจินะคนดู ไหว
から逃れた者はいない。こいつでどうだ。
โอ้ย เนี่ยเข้ายากคนดูเข้ายาก <laughs> โอ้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  มาเว้ยมาเว้ย โอ้ สวยเรียบร้อย นี่โอ้โหกูเป็นเป้านิ่งจัด มีแต่ติดอ๋อเวลาเรายิ่งโดนตีมันยิ่งซึมซับ damage เหรอวะคนดู โอ้โหกู โอ้โห โอ้โหแตก <laughs> อิชิจิ ไม่ไหวเลยนะครับไม่ไหวเลยอย่างนั้นอย่างเงี้ย
潮目が変わったよ。
สวยครับ ได้อยู่ได้อยู่ มาดิมาดิ
こいつでどうです。
สวย โอ้ยโห ถ้าโดนเมื่อกี้นี่เนี่ยเรียบร้อยแล้วคนดู
望むところで
โอ้มันก็ไต่แรงกันโหดจังวะ สวยครับ สวยเรียบร้อย พอได้เล่นพอได้เล่น โอ้ย ไอจังหวะเมื่อกี้นี่ผม ควรจะช้าหน่อยนะฮะท่านผู้ชม นี่เนี่ยตัวบีเคเฟิร์สเลยไหมล่ะ อ๋อเรียบร้อยอย่างนี้ ตุยเย่ฮะ โดดเลยเดี๋ยวเราบอง มาดิมาดิ นี่เนี่ยเรียบร้อย สวย แหวงเรียบร้อย <laughs> ปล่อยขึ้นไปเป็นไงล่ะ โอ้ยจะมาเล่น ECG อยู่สปินสโมกสักหน่อยคนดูจบแล้ว เกียร์โฟล นี่ดิ สวย หมัดนี้แหละให้ถือ นี่เอาไปทีดึงครับ แกมบริงแกน นี่ อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้นี่ผมจะกดการ skill นะคนดูนะ เฮ้ยกดไม่ทัน โอ้ โอ้ กูแพ้ได้ไงเนี่ย แต่กด skill ทันเมื่อกี้จบแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดู ตัวมันต้องอันนั้นนะท่านผู้ชมนะต้องฝึกเล่นเยอะๆ 4,500 ตัวอีกนิดเดียวผมจะได้แล้วเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนดิ ไปลองเล่นแบบฝึกดูก่อนนะครับคนดูนะเนี่ยเก็บ นี่ ไป นี่อิชิจิโนตรึงของเราไปลองดูครับ เจอกับพวก ลูกน้องริ้วล้อแล้วกัน auto เลยดิ นี่สวยครับคนดู หัวจัดหัวจัด เรียบร้อยนี่แน่ ยูฮู โหดเกิน โหดเลยกระเทบอก เอาว่ะเอาว่ะ ตัวต่อไปฮะ ไอ้ด่านต่อไปพูดผิด ไปเว้ย
狙ってるつもりか？
ไป let's go
次は俺の番か。王には王たる条理がある。
Let's go. เก็บครับสวย มาโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวละครอินชิจินะท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่อยากจะไปซื้อมาเล่นก็ไปซื้อมาเล่นก็ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวสีแดงนะครับอิชิจิวิสโมกนะครับ สายหมัดนะคนดูโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่กู้ก็ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า